โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved ในโปรเจกต์ Eternal กันนะครับผมก็สำหรับ part นี้เนี่ยเป็น part ที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับการเล่นในโปรเจกต์นี้ก็มีน้องๆคนหนึ่งขอผมมาว่าอยากให้ผมจับคิงคองครับพี่จัดได้ครับผม ก็ mod มันเพิ่งจะมาเมื่อวานนะครับผมโอเคครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ย ไปฟาร์มมาเนิ่นนานเนี่ยก็ได้ renovate บ้านใหม่นะครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้ผมทำหลายๆชั้นหน่อยครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเสาไว้สำหรับตีของครับผมให้ของเข้าไปอยู่ในดีลิเชต โอเคส่วนในพวกนี้นี่ เป็นวิวันเลียมครับผมเอาไว้เก็บสัตว์ ไว้ข้างใน โอเคครับผมนี่ก็คือสภาพบ้านของผมนะครับหลังจากที่ renovate ใหม่ โอเคครับ มีหลายชั้นนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสองเลย นี่ครับผมนี่ก็คือชั้นสองของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคมีอีกชั้นหนึ่งครับผมชั้นสาม อันนี้เป็นชั้นที่เอาไว้สำหรับปลูกผักนะครับผมเต็มไปด้วย greenhouse ครับ นี่เลยครับ โอเคส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่คอยเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมนี่เลยครับ เยอะมากๆครับผม สงสัยผมต้องทำไว้ประมาณสองตัวแล้วสามตัวล่ะไม่น่าจะเพียงพอ โอเคถ้าพร้อมไปแล้วเนี่ยก็ เราไปตามล่าเจ้าของเลยนะครับผม มันน่าจะเกิดนั่นแหละวันนี้เนี่ย โอเค เราจะเอาก็อดซิลล่าไปล่ามันนะครับผมนี่ครับ ซิลล่าจาก part ที่แล้วครับผม โอเคขี่ไปเลยครับผม โอเค หลังจากที่จับมันมาเมื่อวานนี้ก็สนุกมากครับผม แต่ข้อเสียของไอ้ตัวนี้ก็คือ skill ของมันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรบอสบางตัวได้ครับผม โอเคไปลุยกัน ระหว่างทางก็ ไล่ฆ่าครับผม โอเคผมได้ track มันไว้แล้วนะครับผมประมาณ สามพัน เมตรอะครับ โอเค ระหว่างทางนี้ก็ไล่ ฆ่าแหลกครับผม เฮ้ยด้านนู้นเหมือนจะมีไอ้ก๊อตอีกตัวหนึ่งครับผม เนี่ยครับ ก็อดซิลล่าโอเคครับผม โอเคครับผมเดินทางยาวครับ กระโดดเชือ กระโดดไกลนะครับเนี่ย โอเคผมยังไม่ลองว่ายน้ำให้คุณผู้ชมดูเลยว่าไอ้ตัวนี้ว่ายน้ำเท่แค่ไหน นี่ครับผม เหมือนเอียงหัวไปมาไงไม่รู้เลยท่าว่ายน้ำมัน แอบตลกหน่อยครับผม <laughs> ก็ค่อนข้างแหลกหน่อยนะครับผมผมปรับอัตราการเกิดสัตว์ค่อนข้างเยอะครับ โอเคครับผมว่ายน้ำไปยาวๆเลย โอ้ค้างครับ นี่ครับผมเจอแล้วครับคองสเกลไอแลนด์นะครับผม แต่นี่เป็นคองสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมมีขวานนะครับโอ้โหอย่างเท่ โอ้ย เราอย่าไปใกล้มันมากครับผม มันจะไม่ตีเราก่อนนะผมตราบใดที่เราไม่ทำร้ายมันครับ โอเคครับผม ไอ้หนูกลับบ้าน ไป โอเคครับส่งไอ้ซิลล่ากลับบ้านก่อนนะผม ก็อาหารที่มันกินนะครับก็คือ คองบานาน่าครับผมจับแบบ เค โอ ครับ ตอนแรกผมนึกว่าจับแบบ passive มันเนี่ย โอ้เราเข้าใกล้ไม่ได้ครับผมตัวมีกำมันตารางสีครับ โอเคครับผม คองบานาน่าเรียนรู้ได้ตอนเลเวลนี้ครับผม เลเวลเก้าสิบแปดครับผมสิ่งที่ใช้ก็คือใช้เป็นพวกเบอร์รี่แล้วก็พวกผักครับผม โอ้ โอเคครับ เอาออกมาจากเลขศูนย์ก่อน โอเค โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มเลยครับผมยิงเปิดไปก่อน โดนนะผม อุ้ยค่าสลบไม่ค่อยขึ้นเลยครับเฮ้ยหนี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  <laughs> โอ้โหมันติดนะผม ยิงยิงอุ้ยโคตรแรง แรงนังเนี่ย โอเคครับ นี่ยิง โดนนะผม โอ้ยจะตายจะตาย เออหูย เฮ้ยมันมันสับขวานนะผม โอ้ยเกือบตายไอเวน กินยาก่อนโอเค เอ้ย โอ้ยติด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 ขามัน โอ้โห โอ้ยใจเย็นลูก พ่อมาจับเจ้านะเนี่ยอย่าทำร้ายพ่ออย่างนี้ดิ โอ้ยตกตก อะไรเนี่ย ยิงไปเรื่อยผมโอ้โหแรงมาก ตีโคตรแรงเลย อุ้ยจะหนีทันไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่น่าเลยครับผมโดนอินโดมินัสโอวิทครับ ไป อะไรนี้ <laughs> โอ้ ผมนึกว่ามันจะแบบนัดเดียวล่วงนะที่ไหนได้ลูกดอกอันนี้มันทำเป็นเปอร์เซ็นต์นี่หว่า ทางออกไปไหนวะ นี่ครับผม โอ้โห เอ้าซิล่าดูอยู่นี่เหรอทำไมโมเดลหนูเป็นอย่างเงี้ย น่าจะยังไม่โหลดนะผมโอเคดึงศพมาเลยครับ ไปแล้ว warp กลับไปที่เดิม Last Remote Location ครับ ไป โอ้โหเอ้ย ไม่น่าโดนอินโดมินัสโดโดไอ้นั่นเลยเอ้ยไม่ใช่โอวิทนะผมอินโดมินัสโอวิทครับ โอเคค่าสลบมาเกือบครึ่งหนึ่งครับผมยิงไปครับ เอ้ยบั๊กอะไรเนี่ย บินหนีครับผมบินหนีครับ <laughs> โดนนะผม โดน โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้ยโคตรแรงโคตรแรง ทำไมตีแรงนังวะเนี่ย ใจเย็นดิไอ้หนู พ่อมาจับเจ้านะพ่อมาทีไม่ได้มาทำร้าย ตามจริงก็ทำร้ายแหละ <laughs> ต้องจับก่อนครับเราค่อยมา เชื่องทีหลังครับไอ้ตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยผู้พัฒนามอสเขาบอกว่าจะให้จับแบบ passive แต่เขาเปลี่ยนนะผมให้จับเป็นยิงให้สลบแทนครับ โอเค ต้องโดนดิไม่โดนได้ไงวะนี่ เอ้ยบิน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  โอ้ยเหมือนมันจะหนีครับผมคุณผู้ชม ใช่ไหม อยู่นู่นนะผม ยิงสูงสูง ไม่โดนครับ โดน <laughs> เอ้ยมันหนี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 ครับคุณผู้ชม หลับดีไอ้หนูหลับดี เมื่อไหร่จะหลับ โอเคมันหนีแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ล่วงครับ <laughs> นอนเป็นผักเลย <laughs> โอ้โห ดูเขาสิ โอ้โห ขนสวยมากครับ อันนี้อะไรเนี่ย โดโดอีซินอน โอเคไว้ที่หลังแล้วกัน โอ้โห สีสวยมากครับผม ดูขวานเขาดิครับ รายละเอียดนี่ใส่ใจมาดีมากครับผม โอเค โอ้โอ้โอ้ เข้าไปไม่ได้ครับ อ่ะ งั้นก็เสี่ยงเลยก็ได้มา หวังว่าจะไม่ตาย โอเคครับผม จับได้แล้วครับ ว้าว โอ้โห ไอ้หนู เล่นซะพ่อตายไปรอบหนึ่งเลย โอเคครับผม โอเคเนี่ยเอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนนะผม โอ้โห ว้าว สวยมากครับผม โอ้โห detail นี่ใส่ใจรายละเอียดดีมากครับผม ดูขนเขาดิ โอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองท่ากันนะครับ คลิกซ้ายครับ เป็นการเอามือตบนะครับเนี่ย <laughs> น่าจะใช่ครับผม <laughs> บองหู บองหู นี่ตบบ้องหู คลิกขวา เป็นการต่อยกับการเอาขวานนี่ฟันนะผม กด C คำรามครับผม กด X เอาขวานกวาดพื้นนะผม เอาใหม่ดิ ใช่ครับผม กด Control <laughs> ว่าแล้ว โอ้โห พอพอพอตัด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  <laughs> มันมันฮาเกิน โอเคครับ หลังจากที่มันเต้นไปเนิ่นนานนี่ก็เสร็จแล้วครับผม โอเค มีท่า Q ไหมครับ ลองกด Q ดิ โอ้โห อุ้ย เอาเรื่องครับผม กด R ไม่มีอะไร กด O ไม่มีอะไรครับ กด Shift กับอะไรเนี่ยแหละ มันน่าจะมีท่าเพิ่ม กด Shift C เป็นการเคลี้ยงหมัดครับผม กด Shift X เคลี้ยงหมัดอีกครับผม น่าจะสลับข้างมั้ง โอเค คูลดาวน์ครับผม อ๋อ อันนี้เป็นด้านซ้ายครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งขวาผม ฝั่ง Shift X เนี่ย ลอง Shift Q ดิ โอ้โห ถูกใจจริงๆว่ะ กดปุ่มกลางเมาส์ดิ มีอะไรไหม โอ้ อะไรเนี่ยเป็นการเอามือควักขี้ตัวเองมาปาเล่นนะผม <laughs> กด control ขวาดิอย่าบอกว่ามีอีกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน กลัวลิขสิทธิ์ครับเพลงมันยิ่งลิขสิทธิ์แรงอยู่ แล้วมันก็ไม่หายด้วยมันเบาตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะอ่ะลองเบาไม้สุดเลยไหม โอ้โห เป็นการกระโดดตีลังกาครับผมโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมไปไปลุยกันเลยครับ นี่ คลิก นี่ท่าเคลี้ยงหมัดเคลี้ยงหมัดมาดิ นี่ ต่อยต่อย กด X โอ้กด X แรงนะครับผม ลองกดไอ้นี่ดิชิป C ดิ ไม่โดนนะผมชิป X ดิ ไม่โดนนะครับ งั้นลองกด Q โอ้ไม่โดนนะผมอะไรเนี่ย นี่ต้องเจอท่านี้อันติเมต นี่โอ้ย สี่แสนแรงจังวะ โคตรแรงเลย นี่ยังไม่ได้อัพเวลวะเนี่ยยังโหดขนาดนี้พี่คองของเรา โอเคครับผม ดูค่าพลังกันนะครับ มีเลือดมันเดิมอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสองล้านเหรอ ไม่ใช่ให้ผมยี่สิบแปดล้านโอ้โห stamina เก้าหมื่นเจ็ดพัน น้ำหนัก หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยผมโอ้โห โหดเอาเรื่องครับ แต่ก่อนอื่นนี่ขอเพิ่มเสียงก่อนนะผม เราจะหลีกเลี่ยงการใช้ท่า ที่ติดลิขสิทธิ์นะผม โอเคเราไปลุยกันเลย ด่านนี้ นี่กวาดกวาด นี่ขวานกวาดไปดิ อุ้ยไททันก็อดมันเกิดมาได้ไงเนี่ย หนีก่อนนะครับเราไม่ไหวครับ โอเคครับตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โห นี่นี่ ด่านนี้โคตรเยอะเลยนี่เควียงหมัด เควียงหมัดโอ้โห กวาดกวาดกวาดโอ้ยไททันก็อด หนีครับผมไม่ไหวครับ เอา จะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ นี่นี่ต้องเจอนี่สับ นี่โอ้โห นี่นี่ต้องชิปกับ X อุ้ยเหวี่ยงหมัดก็แรงครับ นี่ด้านซ้ายบ้าง ด้านซ้ายบ้างหมัดซ้ายดิ ด้านนี้เลย กวาดกวาด เอาเอา เอากดผิด ไม่ใช่ โอเคไปก่อนนะผมไททันก็อตนี่เราน่าจะเสียเวลาเตรียมมันนาน โอเคว่ายน้ำนานหน่อยครับผมแต่ก็ ไม่ช้ามากเท่าไหร่ครับ โอ้โห detail นี่สวยมากครับผมผมชอบมากเลย เหมือนในหนังเปียบเลย โอเคลิงก์ mod นี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปครับผมถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากโหลดไปเล่นกันนะครับ นี่ด่านนี้กวาด จัดกวาดไปจัดกวาดไป นี่ ด่านนี้อะไรโอ้โหเยอะแยะมากมาย เจอนี่หน่อยเป็นไง อุ้ย <laughs> อูค้างเลยครับคุณผู้ชม นี่เหวี่ยงหมัดเหวี่ยงหมัด โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยครับคุณผู้ชม ผมจะลอง อุ้ย ตรงนี้มีอีกครับผม เวลหนึ่งพันหกครับ แต่มันกากกว่าเราครับผมเราได้ตัวนี้มาดีกว่าเยอะ ในหีเหวี่ยงหมัด เหวี่ยงหมัด ซ้ายบ้างหมัดซ้ายบ้าง นี่หมัดซ้าย ขวาตายซ้ายสลบอะเอาดิ นี่ นี่หมัดขวาหมัดขวาไปหน่อย เอ้ากวาดกวาดโอ้โห ทำไมมันเยอะแยะไปหมดจังเนี่ยสัตว์เนี่ย ต้องไปปรับลดเลยนะมั้งเนี่ยนี่ผมปรับไดโนเขาตั้งคูณสามเนี่ย เอ่อสับซะหน่อยตรงนี้ โอ้โห <laughs> เอาเอ้ยกวาดไว้ดิ เอ้ยเจอหมัดเจอหมัด กวาด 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 ลองท่าปลาขี้ดิมี damage ไหมท่าปลาขี้มันอะ นี่นี่เจอปลาขี้ไปหน่อยดิ มี damage นะผมท่าปลาขี้โอ้โหเอาเรื่อง เอา เอาเรื่องมาดีมาดี มาดี มาดีครับมาดีครับ นี่ นี่ นี่ขวานกวาดไปหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันข้างบนบ้างครับผม โอ้โหตัวใหญ่มากครับผม จะขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องอ้อมวะเนี่ย ไม่ได้ครับผมโอ้โหตัวใหญ่เกิน โอเคครับผมได้เวลาอัพเวลครับ เวลขึ้นมาประมาณแปดสิบสี่ขั้นนะผมโอเคอันนี้ยา max เวลครับผม จัดใส่ไป โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะทำไมเลือดมันเหลือห้าล้านเองอะ บั๊กป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ครับผม โอเคอัพไปเลยครับผม เอาไปสักร้อยล้านแล้วกัน โอเคครับผม มียานี่อยู่ครับนี่ยารีเลือดระดับสูง ที่เหลือ damage ครับ โอเคครับผม damage สามหมื่นห้าไม่รู้จะแรงสักแค่ไหน เอา ดักกวาดไปดีด้านนี้กวาดไปดี นี่คุยยังหมัด damage สองล้านถือว่าใช้ได้ผมสำหรับพวกไคจู ไม่ถือว่าใช้ได้ผมน่าจะแรงเลยแหละผมว่า นี่นี่ถ้ากวาดไปหน่อย นี่ เหวียงเหวียงด้านนี้เยอะผม ต้องจัดครับผมจัดขวานหน่อย นี่เจอขวานหน่อยด้านนี้ โอ้คุณผู้ชมถ้าขวานโคตรแรง เก้าล้านน่ะโอ้โห นี่นี่เอาดี เอ้ยลอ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 ย เอาไง อืม Titan God แล้วไงวะ Titan God แล้วไง โอ้ Titan God สองตัวครับผม โอ้หนีครับผมหนีหนีหนี ตายได้ครับผม เราไม่สู้ดีกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ไหวครับ ด้านนี้ จัดขี้ไปหน่อย นี่นี่เจอขี้ไปหน่อยเป็นไง ไม่โดนนะผม นี่ หมัดหมัดไปหน่อยหมัดไปหน่อย ด้านนี้ ทุบหน่อยเป็นไง นี่โอ้โหแรง โอ้โห เป็นอะไรที่สะใจมากครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนั่นเลย นี่ กวาดไปดิกวาดไปดิ นี่ต่อย ด้านนี้ขวางทาง นี่กวาดโอ้โหเต็มจอครับผม โอ้โห ผมหวังว่าน่าจะมีมอสคิงกิโดล่านะครับผมเป็นลายต่อไปครับ พวกเหล่าไคจูอะไรพวกนี้นี่เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม แทนที่ผู้พัฒนามอส จะเอารวมเป็นแพ็คไปเลยก็น่าจะดี เอานี่กวาดไปดิ นี่ ทุบสับก็ให้ อ่าด้านหน้าครับผมด้านหน้ามีซิลล่าครับ เวลห้าร้อยครับผมมาดูกันว่าจะทีเดียวตายหรือไม่ จัดไปครับผม ทีเดียวตายครับโอ้โห นี่นี่ค้างเลยครับผมเมื่อกี้ นี่ นี่ นี่เอาดินั่นนี้ว่าไงว่าไง ด้านนี้ครับผม กวาดกวาดเขาให้ทำความสะอาดโลก นี่ โอ้โห ไอตัวนี้นี่ข้อเสียก็คือมันตัวใหญ่ครับผมแล้วก็มันไม่สามารถเข้าหินได้บางซอกครับผม โอเค ตรงนี้ อะไรกัน นี่นี่ ด้านนี้ ทุบเขาให้มาดิ โอ้โห นี่ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่รีวิวเจ้าคิงคองตัวนี้ครับผมโอเค ด่านนี้ อะไร ขอยาว ขอยาวเหรออะไร อ้าวทุบอะดิอ้าว คูดาวครับผมโอเค นี่ โอ้โหคูดาวนานนะผมไอ้ท่าพวกนี้เนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่เมืองหิมะเลยครับผมโอเคครับผมมาถึงเมืองหิมะแล้วครับผมโอเคเราไปลุยกันต่อเลยที่เมืองหิมะ เออแล้ว ผมจะขึ้นไปไงเนี่ยมันเป็นร่องนั่นเลยตรงนี้ โอเคครับผมแต่ไม่เป็นไรครับลองดูได้เผื่อขึ้นได้ เออไอเจ้าของรถนี่มันไม่มีท่ากระโดดนี่หว่ากด spacebar ไม่มีอะไรครับ โหกระโดดไม่ได้ด้วย เราจะไปได้ยังไงเนี่ย ลองขึ้นตรงนี้ดิได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับผมโอ้โห อ่าผมขออนุญาตใช้ command นะครับผม โอเค บินเลยของบินได้ครับผม <laughs> นี่ ลงครับผม ด้านนี้วุ่นวายอะไรกัน อุ้ย โหดมากครับผม เอา นี่นี่ เป็นไง โอ้โหว้าว โอ้โห นี่จัดเขาให้จัดเขาให้ นี่นี่ กวาด กวาดไปดีกวาดไปดี รู้สึกว่าสัตว์จะเกิดเยอะมากครับผมแถวๆนี้ อ่า ขวางทาง นี่นี่ โอเคครับผม ไปแถวๆ ที่โล่งๆบ้างดีกว่า รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้นี่มันจะเดินฝ่าป่า อ๋อได้ครับผมได้ โอ้โหแหลกมากครับ ด้านนี้อะไรกันด้านนี้มีอะไรกัน หืม มีอะไรกัน อืม ทุบเขาให้ ด้านนี้ นี่โอ้โหเยอะมาก นี่นี่เยอะเกิน เฮ้ย ตัวอะไรอะ พามเล็กครับผม อ๋อเนี่ย นี่กวาดไปดีตีกวาดไปดี โอ้โห แหลกสุดๆเลย คอมจะไหวไหมเนี่ยคอมจะระเบิดก่อนไหมเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ